น้องๆเคยได้ยินสำนวนที่ว่าชนักติดหลังไหมครับ มีใครรู้ความหมายชนักติดหลังไหมครับรู้ไหมเอ่ย อ้าวคำถามเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับสำนวนนี้นะชนักติดหลังเนี่ยนะครับครูทอมอธิบายให้นะครับว่าชนักติดหลังเนี่ยหมายถึงว่ามีความผิดมีความชั่วติดตัวอยู่ นะคือมีชนักเนี่ยมาติดหลังอยู่แล้วคำถามของเราอยู่ตรงนี้ครับชนักหมายถึงอะไร ระหว่าง
เครื่องมือหาของป่าหรือเครื่องมือล่าสัตว์
15 วินาทีจับเวลา
5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
จะตอบว่า
เครื่องมือล่าสัตว์ครับ
ล่าสัตว์ เครื่องมือล่าสัตว์ทำไมถึงตอบว่าเครื่องมือล่าสัตว์ครับ
เพราะว่าเดาครับ
เอาเดา มีหลักในการเดายังไงไหมอ่ะทำไมไม่เดาว่าหาของป่า
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แต่อยากจะตอบข้อนี้ แล้วคิดว่าที่เดามานี่จะถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกเอ้าทำไมถึงคิดว่าถูกอ่ะ
เพราะว่าเดาครับ
เพราะว่าเดาโอเคถือว่ามีเหตุผลดีมากอ่ะแล้วทีมฮอนกฮูกถ้าทีมฮอนกฮูกจะตอบว่า
ข้อ2 ครับ
2 ค่ะ
ข้อ2เหมือนกันเครื่องมือล่าสัตว์ทำไมถึงคิดว่าเครื่องมือล่าสัตว์ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องมือล่าสัตว์เหมือนกับเราไปฆ่าสัตว์ก็เหมือนกับมีความผิดติดตัวอะไรประมาณนี้
อ๋อถ้าเราไปฆ่าสัตว์นี่เหมือนจะมีความผิดติดตัว
อะไรประมาณนี้มั้งครั้บ
โอ ฟังดูน่าสนใจนะครับแล้วกองเชียร์คิดว่าชนักเนี่ยเอาไว้ล่าสัตว์หรือว่าหาของป่าครับ ล่าสัตว์โอ้โหล่าสัตว์เหมือนกันทั้งนั้นเลยข้อ7เนี่ยนะครับถ้าตอบถูกได้เล่นต่อและมีโอกาสจะเป็นแชมป์ด้วยนะ แต่ถ้าตอบผิดปั๊บ อ้าวแพ้เลยตกรอบเลยนะครับข้อนี้นะครับถามว่าชนักหมายถึงอะไรทีมกอไก่ตอบมาแล้วว่าชนักหมายถึงเครื่องมือล่าสัตว์ นะครับเป็นคำตอบที่เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดนะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด
เด็ด เด็ด
และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดค่ะ
เด็ดนะครับชนักนี่ก็คือเครื่องมือล่าสัตว์นั่นเองนะครับชนักเนี่ยคือเครื่องมือคืออาวุธนะครับโดยที่มันจะมีส่วนปลายเนี่ยนะครับเป็นเหล็กแหลมแล้วก็ด้ามเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่ยาวนะครับแล้วก็มีเชือกมัดอยู่นึกภาพไม้ไผ่ยาวๆแล้วก็มีเหล็กแหลมอยู่ตรงปลายนะครับเอาไว้แทงเอาไว้ทิ่มสัตว์นะน้องๆวิธีวิเคราะห์ง่ายๆเลยอย่างที่ครูทอมบอกว่าชนักติดหลังมันก็น่าจะหมายถึงว่าเป็นอาวุธที่เอาไปเสียบไปแทงหลังสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ